สวัสดีครับท่านที่เคารพครับลายมือปฏิรูปตอนที่ 26 วันนี้ตั้งชื่อว่าช้ำนักรักสามเส้า เรื่องความรักนั้นทุกผู้ทุกคนที่เกิดมาในโลกมนุษย์นี้ น้อยนักที่จะไม่มีความรักนะครับ ส่วนใหญ่แล้วมีความรักกันทั้งสิ้น แต่ในกรณีที่ต้องมาเจอรักสามเส้านั้นเป็นเรื่องน่าเศร้าจริงๆครับ มารู้จักอาจารย์พงศ์พีรณัฐก่อนนะครับสำหรับท่านที่เพิ่งติดตามเป็นตอนแรกอาจารย์พงศ์พีรณัฐอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลก ถ้าท่านต้องการที่จะเดินทางมาดูด้วยตนเอง ท่านก็โทรนัดล่วงหน้านิดหนึ่งนะครับ 0891218933 ปกติแล้วก็จะนั่งอยู่ที่อำเภอเมืองพิษณุโลกนี่ทุกวันแหละครับ หรือท่านอยู่ต่างประเทศหรือต่างจังหวัดไม่สามารถหรือไม่สะดวกที่จะเดินทางมาดูด้วยตนเองก็สามารถดูทางไลน์ได้ครับไลน์ ID 7853567 ท่านแอด ID ไลน์มาผมก็จะรับเป็นเพื่อนแล้วก็จะส่งภาพการถ่ายมือที่ชัดเจนไปให้นะครับไม่ยากเลยครับ ถ้ามาดูด้วยตนเอง คิดค่าพยากรณ์ลายมือ199 บาทเท่านั้นเองครับถ้าท่าน ดูทางไลน์ คิดค่าดูท่านละ399 บาทเท่านั้นเองครับถือว่าไม่แพงนะครับเพราะว่าเราจะพยากรณ์ให้ครอบคลุมทุกด้านและสามารถถามคำถามไว้ก่อนการพยากรณ์และเมื่อพยากรณ์แล้วก็ยังจะสามารถถามคำถามได้อีกนะครับ วันนี้เรามาดูที่ ตอนที่ 26 ช้ำนักรักสามเส้านะครับ ช้ำนักรักสามเส้า รักสามเส้าแปลว่าอะไรก็แปลว่า อาจจะหนึ่งหญิงสองชาย หรือหนึ่งชายสองหญิงก็ได้ครับเขามีคู่อยู่แล้วแล้วเราเข้าไปเป็น มือที่สามของเขาโดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็แล้วแต่นะครับ คราวนี้ผมจะ วาดเส้น ชีวิต เส้นสมอง เส้นใจ มีสามเส้นหลักครับ คราวนี้คนที่จะมีเครื่องหมายของรักสามเส้านั้นเนี่ยจะต้องมาดูที่เส้นวาสนาครับ วาสนามาจากไหนก็ได้นะครับด้านล่างนี้แต่ว่าถ้าปลายชี้ขึ้นไปถึงเนินเสาหรือชี้ไปทางเนินเสาก็ถือว่าเป็นเส้นวาสนา เขาจะมาอยู่ตรงเส้นใจแล้วนี่จะ มีเกาะครับ มีเกาะทับเส้นใจอยู่เลยนะครับแล้วจะมีเส้นต่อหรือไม่มีเส้นต่อขึ้นไปอย่างนี้ก็แล้วแต่ นะครับแล้วแต่กรณีแต่ว่าจะเป็นเกาะทับเส้นใจอยู่ ถ้าเกาะทับเส้นใจอย่างนี้หมายความว่าเจ้าของมือนี้เนี่ยต้องช้ำแหละครับคือไปเป็นมือที่สามของเขา จะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็แล้วแต่บางท่านก็รู้ตัว แต่ก็ฮึดสู้คิดว่าตัวเองนั้นอาจจะได้เป็นหนึ่งในไม่ช้านี้ แต่จริงๆแล้วถ้าเครื่องหมายนี้ขึ้นแปลว่าผิดหวังครับไม่มีทางที่จะ ขึ้นไปเป็นหนึ่งได้เลยและที่ช้ำมากกว่านั้นก็คือ เจ้าของมือนี้ จะต้องหมดทรัพย์หมดสินไปกับความรักในครั้งนี้ คือยอมทุ่มเททั้งใจและกายและทรัพย์สินบำรุงบำเรอเขาบำรุงบำเรอเธอคิดว่าเขาไม่มีใครอยู่คิดว่าเธอยังไม่มีใครอยู่ ด้วยความเข้าใจผิด ก็ให้ทุกอย่างด้วยความรัก หวังว่าจะได้ครองคู่กันอยู่ตลอดชีวิต เริ่มต้นจุดนี้ครับเริ่มต้นไปพลาดพลั้งในจุดนี้แล้วก็ดำเนินต่อไปถ้ารอให้ถึงที่สิ้นสุดเกาะนี้นะครับ ถ้าระยะอย่างนี้ก็ เกือบ10ปีครับเกือบ10ปีที่เราไปอยู่ในบ่วงแห่งความรักที่ล้มเหลว พอสิ้นสุดเกาะนี้หมายถึงอะไรหมายถึงว่า เราหมดสิ้นทรัพย์สินที่จะให้เขาหรือให้เธอมีความสุขเสียแล้ว เขาหรือเธอก็ทอดทิ้งเรา ให้ช้ำอยู่เดียวดายถ้าพูดภาษาที่ไม่เพราะหน่อยก็เรียกว่าถีบหัวส่งนะครับ แล้วเขาก็อยู่กับคู่ของเขาไปหรือจะเป็น แฟนเป็นคู่ก็แล้วแต่แต่ว่าไม่ใช่เราแน่นอนเราก็จะเป็นผู้ช้ำใจครับ ที่ช้ำมากเพราะอะไรครับหมดทุกสิ่งทุกอย่างหมดทั้ง ทรัพย์สินหมดทั้งกำลังใจหมดทั้งร่างกายที่ยอมพลีให้เขา และกว่าจะสร้างใหม่นะครับทรัพย์สินตรงนี้อายุมากแล้วครับมันเป็นเรื่องยากที่จะกอบกู้สร้างทรัพย์สินให้เหมือนเดิมช้ำใจหนักเลยนะครับ คราวนี้ถ้าเจ้าของมือหรือคนที่มีสัญลักษณ์อย่างนี้เนี่ยถ้าเริ่มเกิดขึ้นมาแล้วเรามาดูว่ากำลังมีความรักและมีสัญลักษณ์นี้เกิดขึ้นต้องรีบถอนตัวนะครับ ต้องรีบถอนตัวอย่าปล่อยถลำให้นานไป ตรงนี้เป็นเครื่องเตือนใจเราครับเครื่องหมายต่างๆที่ขึ้นในมือนั้นเป็นเครื่องเตือนสติเครื่องเตือนใจถ้าหากว่าเราเริ่มต้นและเห็นเครื่องหมายนี้ในมือเราต้องถอนตัว มิเช่นนั้นเราหมดตัวแน่ครับ ก็วันนี้ก็คงได้รับความรู้พอสมควรกับเรื่องของ ช้ำนักรักสามเส้า แต่เรื่องความรักนั้นอยู่กับใคร ก็ ถึงอย่างไงบางทีก็ยังดีกว่าไม่มีความรัก แต่ถ้าเรารู้ตัวเราก็จะไม่ไปช้ำเพราะความรักนะครับ ความรักเหมือนโรคา บันดาลตาให้มืดมน ไม่ยินและไม่ยน อุปสรรคคะใดๆ ความรักเหมือนโคถึกกำลังคึกผีขังไว้ ก็โรดกระโดดไปบ่ยอมอยู่ณที่ขัง ถึงหากจะผูกไว้ก็ดึงไปด้วยกำลัง ยิ่งห้ามก็ยิ่งคลั่งบ่หวนคิดถึงเจ็บกาย ขอให้ท่านที่ติดตามลายมือปฏิรูป มีความรักที่สุขสมหวังตลอดชีวิตนี้นะครับ สวัสดีครับ